เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำ บท สวดพระคาถาชินบัญชร มาแสดง เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเป็นข้อคิดสกิดใจ บำเพ็ญบารมี เพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ปลุกใจให้เกิดศรัทธาก่อนสวดพระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชร เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ ได้ค้นพบจากคัมภีร์ใบลานเก่าแก่ซึ่งตกทอดมาจากประเทศลังกา จารึกด้วยภาษาสิงหล จึงได้นำมาดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้สวด พระคาถาชินบัญชรนี้ ผู้สวดภาวนาอยู่เป็นประจำย่อมได้รับอานิสงส์มากมายหนึ่งร้อยแปดประการ ดังคำที่ว่า ฝอยท่วมหลังช้าง เพราะในคำสวดมีการอ้างถึงอานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตสาวกและพระสูตรทั้งหลายที่ได้ใช้สวดบำบัดสัพพเคราะห์ ทุกโศกโรคภัยต่างๆให้มาเป็นเกราะแก้วห้อมล้อมตัวเราให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านกล่าวถึงเหตุผลของการให้สวดพระคาถาชินบัญชรเป็นลำดับ หลังของการสวดอานิสงส์พุทธคุณไว้ว่า พระคาถาชินบัญชรนี้ก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าสมเด็จโตนี่ท่านมีธรรมชั้นสูง ท่านจึงสวดบูชาพระอรหันต์ชั้นสูงได้แต่เรา ยังไม่ได้ชั้นอะไรพุทธคุณข้อสักข้อก็ยังไม่มี ธรรมข้อเดียวก็ยังไม่มีไปสวดแล้วมันจะได้ผลอย่างไรขั้นต้น ของบันไดหญ้าปากคอก ต้องมีพระพุทธคุณไว้ในใจมีพระธรรมคุณพระสังฆคุณเรียกว่ามีพระรัตนตรัยยึดเหนี่ยวทางใจก่อน แล้วค่อยไปสวดอย่างนี้ สวดพระคาถาชินบัญชรได้ผลแน่และดีด้วย ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพัตติปัญญาผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวันนาสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติวิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนาปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จดังมโนปณิธานของท่านเทอญขอเจริญพร